สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับแบงค์อีกเช่นเคยนะครับวันนี้แบงค์ก็จะมารีวิวนะครับเจ้าตัวรถที่อยู่ด้านหลังแบงค์คันนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Wildtrak นะครับ Bi-Turbo สี่คูณสี่ นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นห้าพัน บาท ตัวนี้นะครับจะไม่ใช่ตัว Roller Shutter นะครับจะเป็นตัวธรรมดานั่นเองนะครับและคันนี้นะครับแบงค์ได้ทำการแปลงโฉมอะไรหลายๆอย่างนะครับจะเป็นยังไงคอยติดตามชมกันนะครับ เอาละครับรถที่อยู่ด้านหลังแบงค์ตอนนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Wildtrak นั่นเองนะครับคันสีดำอีกแล้วนะครับรีวิวแต่สีดำนะครับคันนี้นะครับได้แปลงโฉมอะไรหลายๆอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นชุดหน้าชุดหลังและแบงค์ได้ทำการดัดแปลงชุดแต่งบางส่วนด้วยจะเป็นยังไงมาดูอันดับแรกเลยเอาละครับเซตหน้าอันนี้นะครับก็คือ F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นั่นเองนะครับถามว่าทำไมมันดูแปลกตาเพราะว่าตรงกระจังหน้าเลย กระจังหน้าตัวนี้นะครับลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนเป็นม้ามัสแตงนั่นเองทำให้แกนขีดตรงกลางนะครับที่คำว่า Ford หายไปนะครับแล้วกระจังหน้าตัว Spider นะครับมันจะใหญ่กว่าตัวของ F หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะครับจุดสังเกตมีอยู่สองจุดนะครับณตอนนี้นะครับระหว่าง F หนึ่งห้าศูนย์ Spider แล้วก็ F หนึ่งห้าศูนย์ ธรรมดานะครับอันดับแรกไฟเบอร์กลาสนะครับสีดำตัวนี้จะมีติดมาให้นะครับแล้วก็ตัวของกระจังหน้านั่นเอง Spider นะครับจะมีขนาดใหญ่และกว้างกว่านะครับส่วนไฟ แอล อี ดี นะครับสามารถติดตั้งได้ทั้งสองแบบนะครับและคันนี้นะครับแบงค์ได้ทำการติดตั้งอะคริลิกนะครับคำว่า Ranger ด้านบนเข้าไปนะครับแต่ลูกค้าท่านนี้ไม่ได้ติดตั้งสกู๊ปนั่นเองนะครับเพราะว่ากลัวผลเสียที่จะเกิดขึ้นคือมันสามารถปลิวได้นั่นเองในระยะเวลาที่เราใช้ไปนานๆนะครับมีโอกาสความเสี่ยงนะครับ มาดูเรื่องของไฟหน้ากันบ้างนะครับไฟหน้านะครับแบงค์ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นตัวของไฟมัสแตงสามขีดนะครับแล้วก็จะมีตัวของนี่ ไฟสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไฟ daytime นะครับแล้วก็ส่วนไฟขีดใต้ล่างเนี่ยมันมาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับทำให้เวลาเราเปิดไฟสตาร์ทรถอะไรเนี่ย มันติดเลยโดยอัตโนมัติแต่ถามว่าเฮ้ยแล้วถ้าเปิดไฟเลี้ยวจะเป็นยังไงไปดูฝั่งนู้นครับ มันจะไล่ระดับตรงนี้สามารถตั้งได้สองแบบนะครับคือให้มันไล่ระดับแบบหนึ่ง สอง สามหรือให้มันกระพริบพร้อมกันนะครับแล้วก็มีอีกจุดหนึ่งแบงค์ลืมเลย F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับหรือ F หนึ่งห้าศูนย์ ทั่วไปทุกรุ่นนะครับเวลาเราเปลี่ยนชุดแปลงโฉมเนี่ยใต้ล่างตัวเนี้ยมันจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวนี้ลูกค้าได้ทำการ request นะครับให้เป็นสีดำ นะครับเวลาเราพ่นไปแล้วนะครับดูโดยรวมของรถนะครับมันจะทำให้มีความดุดันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูหล่อขึ้นมาทันตาเห็นนะครับ โอเคมาด้านข้างกันบ้างนะครับ ด้านข้าง F หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับจะมาพร้อมกับคิ้วล้อหกนิ้วนะครับแล้วก็ไม่มีหมุดนะครับตัวนี้นะครับคิ้วล้อนะครับเราไม่ได้ทำการเจาะตัวรถใดๆทั้งสิ้นนะครับเสียบเข้าไปนะครับตรงบังโคลนนะครับเราก็ใช้น็อตนะครับเสียบเข้ารู มาส่วนยางแล้วก็แม็กกันบ้างนะครับ แม็กนะครับเป็นของ Eagle Wheel นะครับลายดอกไม้นะครับแล้วก็ยางนะครับเป็นของ Cosmith นะครับรุ่น Raptor Alternate นั่นเอง คือตัวนี้เนี่ยอย่างแรกเลยช่างเขาแจ้งมานะครับแล้วก็จากที่ผมได้ไปหาข้อมูลมายี่ห้อนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยคุ้มค่าราคา แถมหน้ายางสวยด้วยนะครับคุณภาพเยี่ยมบอกเลย นะครับเซตนี้เป็นขอบ สิบแปด นะครับแล้วก็ซีรีส์ยางนะครับเป็น สองหกห้าทับหกสิบ อาร์ สิบแปด นั่นเอง เวลาเลี้ยวนะครับไม่ติดซุ้มล้อนะครับตัวนี้แต่ถ้าเป็นขอบ ยี่สิบ นะครับ อาจจะต้องยกสูงขึ้นนะครับเพราะว่าแม็กบางลายนะครับจะติดซุ้มนะครับแต่ขอบ สิบแปด เท่านี้ไม่ติดซุ้มขับได้สบาย มาดูส่วนของ part อะไหล่กันบ้างนะครับ part อะไหล่นะครับไม่ว่าจะเป็นครอบแก้มครอบกระจกนะครับหรือตัว มือจับนะครับเราไม่ได้ทำการติดตั้งเข้าไป เพราะว่ามันเป็นตัวของเดิมๆจากโรงงานผมว่ามันสวยแล้วอะมันเป็นสีดำเงาแล้วอะนะครับเราไม่ต้องไปติด ตั้งให้มันเป็นคราบกาวนะครับตัวนี้ก็เลยแนะนำลูกค้าไปไม่ต้องติดตั้งแล้วนะครับ ด้านบนนะครับเล่าหลังคานะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีดำล้วนนั่นเอง หัวท้ายตรงกลางดำหมดนะครับแล้วเราสามารถติดตั้ง rack หลังคาเพิ่มเติมเข้าไปได้นะครับรับน้ำหนักได้จริงนะครับใช้งานได้จริงนะครับ มาส่วนบันไดข้างกันบ้าง บันไดข้างนะครับเราทำการเปลี่ยนนะครับเป็นของ เจ ที เอส นะครับเป็นบันไดข้างเหล็กนะครับตอนนี้แบงค์นิยมเปลี่ยนให้กับลูกค้าทุกเคสเลยสำหรับบันไดข้างนะครับมีความแข็งแรงยึดกับชัสซีนะครับแล้วมันดูเอ่อเป็นออฟโรดมากยิ่งขึ้นนะครับมากกว่าบันไดเดิมจากโรงงาน มาดูภายใน ภายในนะครับ อ่าภายในของเจ้าตัว Wildtrak นะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับเป็นเบาะหนังนะครับเดินได้ด้วยตะเข็บสีส้มนะครับ คอนโซลนะครับก็จะเป็นหนังเช่นกันนะครับแล้วเดินได้ด้วยสีส้ม นะครับจะมีความนุ่ม หน้าจอนะครับเราเป็นหน้าจอสัมผัส แปด นิ้วนะครับมีเป็นระบบ sync นะครับสั่งงานด้วยเสียงภาษาไทยอังกฤษนะครับสามารถสั่งได้หมดนะครับมีระบบช่วยโทรฉุกเฉินด้วยรุ่นนี้ นะครับลงมานะครับเป็นระบบแอร์แอร์เป็นแบบอิสระแยกซ้ายขวานะครับเกียร์เป็นระบบ สิบ speed นั่นเองมีความนุ่มนวลเวลาเปลี่ยนเกียร์พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ e-pass นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับตัวนี้นะครับจะเบามากในความเร็วต่ำความเร็วสูงเนี่ยมันจะหน่วงนะครับ ข้อดีของมันคือเวลาเราถอยรถจอดนะครับหรือยูเทิร์นสบายมาก นะครับอีกนิดนึงให้ดูเรื่องฟิล์ม ฟิล์มครับลูกค้าเคสนี้ ได้เห็นด้านบนไหมเป็นสองแถบนะครับเขาเรียกว่าเอาไว้กันเรื่องของแสงแดดนะครับ ด้านท้ายกระบะกันบ้างนะครับ roll bar นะครับตัวนี้เป็นของ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสังเกตง่ายๆคือมันจะมีแถบสีส้มนะครับไม่ว่ารถเป็นสีอะไรนะครับแถบตรงนี้ก็จะเป็นสีส้มนะครับรถสีขาว สีส้มสีอะไรอ่ะเทาบรอนซ์เงิน ตรงนี้จะเป็นสีส้มและอย่างทั้งชิ้นนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด จะเป็นสีดำหมดเลย นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้เอาละครับมาถึงท้ายกระบะกันบ้างนะครับท้ายกระบะนะครับผมได้ทำการครอบนะครับฝากระบะท้ายนะครับเป็นของฟิตตัวนี้คือแบบชุดใหญ่เลยนะครับมาพร้อมสปอยเลอร์ที่ขอบกระบะนะครับสังเกตสปอยเลอร์เนี่ยมันจะยื่นออกมาเห็นไหม มันจะเพิ่มมิติตัวรถ ให้มันให้ให้มันดูใหญ่ขึ้น นะครับ แล้วก็ตรงกลางพวกนี้มันจะยื่นออกมา มันจะต่างกับเอ่อเป็นของตัวครอบกระบะชุดเล็กนะครับ ที่จะเป็นแบบ ครึ่งหนึ่งอะนะครับ แล้วก็เป็นอักษรฟอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นแบบครอบทั้งชิ้นเลย แล้วก็รมดำด้วยนะครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ลูกค้าต้องการเป็นสีดำเงานะครับ เราก็ทำการเปลี่ยน อ่ะเราก็มาดูกล้องโลโก้ อ่ะเห็นไหมด้านข้าง มันจะยื่นออกมา อ่ะเห็นนะ โอเคทำให้รถดูมีมิติ มาดูของกล้องโลโก้ สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ กล้องโลโก้นะครับ กล้องถอยหลังนั่นเองนะครับ จะซ่อนไว้ใต้ล่างแล้วพื้นหลังจะเป็นสีดำ ไฟท้ายตัวนี้ครับจะเป็นตัวของไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ ลูกค้านิยมนะครับที่จะเปลี่ยนมากๆเลยตอนนี้นะครับ จะเป็นไฟท้าย แอล อี ดี รมดำนะครับ แล้วเป็นตัว C นะครับ ส่วนของกันชนท้ายนะครับ แบงก์ก็ได้ทำการเปลี่ยนนะครับ เป็นของ Hammer เลย เขาเรียกว่าเป็นกันชน Hammer แบบใหญ่นะครับ ขึ้นลงสะดวกนะครับ เหล็กหนานะครับ แล้วก็แถมมีไฟตัวของเวลาถอยหลัง ถอยหลังเมื่อไหร่ปุ๊บ ไฟส่องสว่างติดเลยนะครับ แล้วสามารถตัวนี้มันสามารถมี option อื่นเพิ่มเข้าไปได้ นั่นก็คือพวกหมุดแดงนะครับ หรืออาจจะเป็นตัวของเอ่อลูกแก้ว ลูกตุ้มนะครับ ไว้ลากจูงนะครับ สุดท้ายนะครับแบงค์ขอฝากแคมเปญโปรโมชั่นนิดนึงนะครับ ลูกค้าที่ต้องการแต่งนะครับ หรือสนใจโปรโมชั่นแบบไหนนะครับ ติดต่อแบงค์เข้ามาได้นะครับ เบอร์เดี๋ยวแบงค์ทิ้งไว้ใต้ล่างนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ คลิปหน้าจะเป็นรุ่นอะไรคอยติดตามชมวันนี้แบงค์ไปก่อน สวัสดีครับ